แผนที่หมู่เกาะแปซิฟิก เมื่อชาวยุโรปเริ่มเดินทางไปสำรวจหมู่เกาะอันไกลโพ้นของมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่นั้น บางทีพวกเขาอาจไม่ได้ตระหนักว่าชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นหนึ่งในบรรดานักเดินเรือที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา ชาวเกาะเหล่านี้ได้เดินทางด้วยแพที่เปิดโล่ง แพนะแพ เปิดโล่งข้ามมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับครอบครัวและปศุสัตว์ของพวกเขา โดยเดินทางข้ามไปมาระหว่างเกาะแก่งต่างๆ ทำให้เกิดเป็นเส้นทางการค้า และเริ่มก่อตั้งเป็นอาณานิคมขึ้นมา และแน่นอน ชาวเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกได้ทำแผนที่ขึ้นมาหลายฉบับ แต่มีจำนวนไม่กี่ฉบับที่เหลืออยู่ แต่ที่พิพิธภัณฑ์การเดินเรือในเมืองกรีนิชแห่งลอนดอน ได้มีตัวอย่างแผนที่หายากเป็นอย่างยิ่ง ทำขึ้นโดยชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะมาร์แชลในศตวรรษที่ 19 ชาวหมู่เกาะมาร์แชลเก็บรักษาข้อมูลของตน โดยถือว่าแผนที่เหล่านี้เป็นความลับของรัฐ แผนที่ของหมู่เกาะมาร์แชลเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำจากใยของต้นปาล์ม เส้นใยบางๆ ที่โค้งตามแนวขวางของกรอบสื่อถึงทิศทางการไหลของกระแสน้ำในมหาสมุทร เปลือกหอยอันเล็กๆ ที่ถูกแปะติดไว้ตรงจุดที่เป็นสถานที่สำคัญบนเส้นใย สื่อถึงหมู่เกาะ นักเดินเรือชาวเกาะมาร์แชลสามารถอ่านแผนที่ออก หากรู้ทิศทางของคลื่น และด้วยการสังเกตกระแสน้ำก็จะสามารถแล่นเรือไปเป็นระยะไกล ไปยังหมู่เกาะที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ แผนที่หมู่เกาะแปซิฟิกโบราณเป็นอย่างนี้